เอาละครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟวิปใหม่ครับก็ต้นเกม และเราก็มีธนู เมื่อกี้มันมีคนวิ่งครับแล้วก็หายไปไหนแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยตัวนอนเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอ่าโอ้โหทำไมวิ่งช้าอย่างวะ นี่ไง โอ้โหจะโดดไหมเนี่ย มันวิ่งกลับอีกละ เราก็ต้องไปดักหน้าครับ ตัวนี้เลยครับที่ผมวิ่งตาม เดี๋ยวเจอแน่ มันก็อยู่ขอบแมปเลยนะ ไอ้นี่น่าจะรวย มันเจอผมนี่คือมันหนีว่ะมันไม่สู้เลย เฮ้ยหาย แล้วก็ตรงนั้นมีคนสร้างบ้านด้วยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนมันเปล่า เฮ้ยเอา อยู่นั่นครับ มันไปวิ่งไปดูตัวนอน ผมว่าแล้วต้องไปดูนอน นี่ไง มันน่าจะได้ของไปละ เดี๋ยวเจอ แล้วก็ย่องไปครับ โอ้ย โอ้โห นี่ไงระยะนี้ไม่พลาดแน่ โอ้ย เออตายปะสวย ตกใจครับ ยิงไปโดนสามดอกไม่ตาย แล้วก็ได้ธนูมา เก็บมาให้หมดครับตอนนี้คือ ของทุกอย่างก็จำเป็น เราเก็บแล้วก็เอาไปย่อยให้หมดเลย เดี๋ยวไปดูบ้านตรงนั้นนะครับมันมีบ้านนะดูดิมันสร้างละ น่าจะเป็นเพื่อนมันเปล่า แบบสร้างเก็บของอะไรอย่างงี้ แล้วก็วิ่งไปเลย เฮ้ย เอา โดน เรียบร้อย ตายไปมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ย ขอเก็บก่อนแล้วกันครับ โอ้ มา อันนี้เป็นพวกมันด้วยวะเนี่ยเมื่อกี้เหมือนกับมันจะวิ่งเข้าบ้านนะ ไป อยู่ตรงนี้ได้รวยว่ะได้ของดูดิ โคตรเอา เดี๋ยวไปฝั่งของก่อนครับ โป๊ะตรงนี้ โอเค น่าจะรอดเลยครับเนี่ย ไม่มีใครเห็น เราก็เก็บไป เดี๋ยวถ้าเราตายของมันก็ไม่เสียไง มันก็อยู่ตรงนี้เนี่ย โอเค มา แล้วก็มาร์กไว้ด้วย เดี๋ยวไปเล่นใหม่ครับ จุดเดิม มันก็ยังอยู่ในบ้านนะ เราตายก็ไม่เป็นไรครับ ของก็มีแค่นี้นะ ในตัวเหลือแค่ธนู อย่างอื่นเราก็เก็บไปหมดละ มาสิ ดูดิมันเปิดประตูแล้วเนี่ย ออกมาแวบแวบเฮ้ย ปลาหอกว่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่ามีแค่หอกนะ เก็บมา เฮ้ย นี่ไง ปลาหอก โป้ง ตายไป ไม่น่ามีคนเลยนะ เดี๋ยวก็ยังมีอีกห้องหนึ่งครับเนี่ย นี่ มันเก็บของมาแล้ว เดี๋ยวก็ช่างมันครับ ไปดีกว่า อ่า เห็นบ้านละ ผมว่าบ้านนี้แน่นอนว่ะ แล้วก็ตามเสียงปืนมา ตอนนี้ก็มีปืนพกเลยครับเนี่ย เราก็ใช้พกนี่ แล้วก็ไปพิชิตกัน เมื่อกี้เหมือนสองคนนะยิงกันเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เรามาถูกทางเลยครับ เห็นตัวกระโดด ไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห จะโดนเห็นบ้างเนี่ย วิ่งแบบนี้เลย เฮ้ย โอ้ย ประตูมันเปิดนะ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ครับ มันช่องเหลือแค่นี้ไง นี่ เฮ้ย อ่า รหัสล็อกหาย โอ้โห ตาย โคตรสวย จอดเมื่อกี้นี่คือถ้ายิงได้ได้ได้บ้านมาแล้วนะ ก็ว่าอยู่ครับเห็นรหัสล็อกหายนะ มันเอาออกเลยก็มันน่าจะใส่โค้ดล็อกเนี่ย โค้ดเอา แต่ก็ยิงตายตัวเดียวเมื่อกี้เนี่ย มันมีตัวยืนโง่ในบ้าน แล้วก็เพื่อนมันอีกตัวโดนหัวแล้วไม่ตาย เกือบรวย แล้วก็กลับบ้านครับ มาละ อันนี้คือผมไม่ได้เข้ามาในดิสนะ เพราะว่า ประชากรในบ้านเรานี่คือเยอะเกินครับ ถ้าเข้านี่บอกเลยว่าวุ่นวายมากนะ แล้วก็โซโล่คนเดียว แต่ก็อยู่ในทีมนี่แหละครับเนี่ย แค่แบบไม่ได้เข้าดิส มา เดี๋ยวก็ไปใหม่ครับ วันนี้บอกเลยครับว่าพกเรานี่คือต้องเฉิดฉายนะ นี่ พกเลยก็ธนู ต้นเกมมันก็ต้องแบบนี้เลยครับเนี่ย แล้วของน้อยไง แต่บางคนในพวกรวยๆเนี่ยมันก็มีใช้ปืนดีๆกันละ เดี๋ยวเราก็ต้องได้บ้างครับเนี่ย เฮ้ย นี่ไง รอบนี้ก็มาถูกทาง เดี๋ยวเจอ เฮ้ย มีคนขี่ม้า ร่วง โอ้โห สีมิ เก็บปืนมาก่อนครับ เดี๋ยวมีคนมา โอ้โห กระสุนไม่มี ไม่เป็นไรครับ ไป นี่ไง เฮ้ย เพื่อนมันโกรธเหรอวะ บอกเลยว่าเรามาถูกทาง ได้สีมิมา เดี๋ยวไปดูสักหน่อยครับ เป้าหมายเสียงปืน โอ้โห บ้านเบอร์เรอ ผมไม่ไปดีกว่าครับ บ้านใหญ่ เฮ้ย เหมือนมีคนมาล่าผมเลยครับเนี่ย นี่ไงเสียงเท้ามา ตาย โอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย นี่ไง ทอมสัน ขอบใจ ไปแล้วจ้า แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นพวกบ้านใหญ่แน่นอนว่ะ เรายังไปไม่ได้ครับ เรามืดก่อนนะ เดี๋ยวมืดแล้วเราค่อยไป เฮ้ย เสียงอะไรวะ เรามืดครับ ผมจะได้เคลื่อนไหวแบบเนียนๆ โอเค let's go เป็นไง พกเราเฉิดฉายครับ ได้ซิมิกับทอมสัน โคตรเอา แล้วก็ฉายเดียวเลยเนี่ย เพื่อนก็อยู่แถวบ้านกัน มาละ บ้านนี่ก็กำลังสร้างเลย เดี๋ยวก็เก็บปืนครับ แล้วก็ ยังไม่ต้องใช้นะ แล้วก็ใช้แค่พกก็เกินพอแล้ววันนี้เนี่ย ชุด ชุดแก๊สได้มาสองเซต เพราะว่าสองตัวเรายิงไป ปืนเราเก็บไป สี่มิ ตัวนี้คือเสียงปืนอีกเลยครับเนี่ย บอกเลยว่าถ้ามีเสียงปืนเนี่ยเราต้องไป นี่ ดูดิ ยังอยู่ เราก็ใช้สูตรเดิมครับ วิ่งเข้าหา เจอตรงไหนก็จัดเลย โอ้ย หลายตัวนะเนี่ย แต่ในตัวผมก็มีซิมินะ ก็น่าจะพอยิงได้ครับ แล้วก็ธนู มา ขอแจมด้วยคน โห ตรงนี้ก็มีบ้านใหญ่ครับ อ่า เห็นคน โอ้ย โอ้โห เอเค ตาย โอ้โห เอเค ตายแล้ว วิ่ง สวย โอ้ย อะไรวะ โอ้โห ลูกซอง เรียบร้อย ผมยิง เอ เค ตาย กำลังจะยิงไอ้อีกตัวเลยครับเนี่ย ไอ้ตัวแถวถนนเนี่ย แล้วก็มีลูกซองอีก เกือบรวยครับ อื้อหือ เป็นงานที่สวยเลย ได้ เอ เค กดเอา แต่เราก็ได้ยินแต่แรกอยู่นะว่ามีปืนลูกซองเนี่ย เสียงปืนนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ใกล้เราขนาดนั้นน่ะ วิ่งไปปึ้มเข้าหัว โอเค ก็วันนี้ครับ ผมก็มาสั้นๆครับ บอกเลยว่าโคตรสั้น แล้วก็แค่นี้พอวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ